ช่วงอุ่นไอรัก สนับสนุนโดยนมแพะดีจี3 Advance ความจำที่ดีจากสมองที่ดี รวมถึงการส่งเสริมอย่างถูกต้องและเหมาะสมตามวัยนั้น จะทำให้เด็กเก่งและมีความสุขค่ะ ซึ่งช่วงอุ่นไอรักวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนูน้อยคนเก่ง ที่ผ่านการคัดเลือกจากโครงการ DG Kids Talent Show ที่คุณแม่จะมาเผยเทคนิคการเลี้ยงลูกให้เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นคนเก่งและมีความสุขได้อย่างไรไปชมกันค่ะ
ตอนนี้น้องอันปังอายุ 2 ขวบแล้วค่ะ น้องเป็นเด็กอารมณ์ดี ชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ในฐานะที่เป็นคุณแม่ก็เลยจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้เหมาะกับการเรียนรู้ของเขา ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าน้องมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะทักษะทางด้านความจำค่ะ กิจกรรมที่เล่นกันบ่อยๆ ก็คือเกมทายตัวอักษร ซึ่งน้องก็สามารถตอบได้ถูกทุกตัวอักษรเลยค่ะ พี่ปังนี่ตัวอะไรลูก
นี่ด็อก
อันนี้ตัวอะไรคะ
X
X C cat อันเนี้ยลูก
A
A A อะไรลูก
Apple
Apple เคล็ดลับในการพัฒนาทักษะความจำให้กับลูกคือการทำบ่อยๆ ซ้ำๆค่ะ อย่างเช่น การทบทวนชื่อสิ่งของต่างๆ ภายในบ้าน รวมไปถึงการเล่นเกมกระตุ้นความจำ เน้นการกระตุ้นการรับรู้ของเด็กในหลายด้าน เพื่อให้มีความจำเพิ่มมากขึ้น เวลาทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วย คอยให้คำแนะนำและให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ตลอดเวลาค่ะ
เด็กแต่ละคนนั้นเกิดมาพร้อมทักษะความสามารถที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องคอยสังเกตความถนัดของเขา จะได้ส่งเสริมให้ถูกทาง แต่อย่างไรก็ตามต้องไม่บังคับและชี้นำจนเกินไปค่ะ
นอกจากนี้เรื่องอาหารและโภชนาการก็สำคัญค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มทานอาหารเสริมแล้ว เมย์ก็ได้ให้ทานของที่มีประโยชน์ต่อสมองสำหรับนมเมย์เลือกนมแพะค่ะ เพราะมีโปรตีนนุ่ม ย่อยง่าย ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้อย่างเต็มที่ เติบโตแข็งแรง ไม่ป่วยบ่อย มีพัฒนาการดี น้ำหนักตัวสมวัยค่ะ
ในเด็กอายุที่มากกว่า 1 ขวบ ควรรับประทานอาหารหลัก 3 มื้อ ร่วมกับนมแม่หรือนมอื่นเป็นอาหารเสริมวันละ 2-3 แก้ว นมแพะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เนื่องจากนมแพะมีโปรตีนที่นุ่มและย่อยง่าย มีไขมัน MCT oil ช่วยทำให้ลูกมีน้ำหนักตัวดีและพัฒนาการสมวัย อีกทั้งนมแพะก็ยังมีแคลเซียมในปริมาณสูง ช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันให้ลูกน้อยด้วยค่ะ